สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกเหมือนเดิมนะครับกับช่อง YouTube อ่า NetStation นะครับซึ่งในวันนี้นั้น ผมก็จะมาสอนวิธี นะครับเกี่ยวกับปลั๊กพ่วงของเรานะครับปลั๊กพ่วงนะฮะที่เห็นอยู่นะครับปลั๊กพ่วง ถ้าหากว่าปลั๊กพ่วงในลักษณะแบบนี้นะครับมีฟิวส์อย่างนี้นะครับผมจะบอกให้เลยนะครับไม่ต้องเอา น้ำเอาเนื้อเนื้อเลยไฟมาสองเส้นแสดงว่าเป็นที่ฟิวส์ตัวนี้นะครับฟิวส์ตัวนี้จะอยู่ตรงไหนฟิวส์ตัวนี้จะอยู่ตรง บริเวณตรงสายไฟที่เข้ามานี้นะครับ ถ้าหากว่าเราเช็คแล้วไฟมาสองเส้นเราเอามิเตอร์ตัวนี้เนี่ยเช็คดูนะครับว่าไฟมันมาสองเส้นผมจะจิ้มดูนี้ผมถอดฟิวส์ออกนะครับมาปุ๊บแล้วปรากฏว่าหรือไขควงเช็คไฟเนี่ยเช็คว่าไฟมันมาสองเส้น นะครับให้รู้ไว้เลยนะครับมีปัญหาที่ฟิวส์ นะครับหนึ่งฟิวส์ขาดสองฟิวส์เสียมีเท่านี้เองเราก็ไปซื้อฟิวส์มาใหม่นะครับตัวนึงก็ห้าบาท นะฮะแล้วก็มาใส่เข้ากับบริเวณตรงนี้แล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับตรงขั้วของมันเท่านี้เองเราจะรู้ได้ยังไงว่าฟิวส์ขาดบางคนสายตาไม่ดีฟิวส์ก็ตัวเล็กทำยังไง เราใช้มิเตอร์เข็มครับในการวัดเดี๋ยวผมจะวัดมิเตอร์เข็มให้ดูอันดับแรกก็เราก็หมุนมาที่คูณหนึ่งหรือคูณสิบก็ได้นะครับแล้วรออันนี้ผมหมุนมาที่คูณสิบแล้วกันนะครับก็เอาเอาขั้วไหนก็ได้นะครับจิ้มมานะครับนะจิ้มปุ๊บ เนี่ยโอ้เข็มกระดิกนะครับเข็มกระดิก นะครับเข็มกระดิกนะเดี๋ยวผมลองหมุนมาที่คูณหนึ่งดูบ้าง เนี่ยนะครับเข็มกระดิกเหมือนเดิมนะครับแสดงว่าฟิวส์ตัวนี้ดีแต่ถ้าหากว่าเราเช็คแล้ว นะครับเช็คแล้วเนี่ย เข็มมันไม่กระดิกเลยแสดงว่าฟิวส์เสียเราก็ไปซื้อมาใหม่นะครับแล้วก็เอามาใส่เหมือนเดิมอันนี้ผม ซื้อมาใหม่แล้วนะครับพอดีว่าผมทิ้งไอ้ฟิวส์ที่เสียไปแล้วเลย ไม่ได้มาวัดให้ดูลืมต้องขออภัยทีนะครับใส่เข้าไปนะครับพอใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บ นะครับก็หมุนธรรมดาเนี่ยครับนะใส่เข้าไปธรรมดา นะเราไม่ต้องไปว้าย นะ มันก็ เราก็หมุนไปนะครับเมื่อกี้มือซ้ายไม่ถนัดต้องมือขวา นะครับ อ่าเราก็หมุนไปนะครับ หมุนไปเสร็จนะ ปลั๊กเสียบเรียบร้อยแล้วลองเทสดูนะครับว่า อ่ามิเตอร์เข็มเราเข็มมันจะกระดิกไหม อ่าเดี๋ยว อุ้ย ไฟช็อต นะครับ พอดีว่า ผมลืม ปรับไปที่สองร้อย ยี่สิบนะครับไฟเลยเกิดช็อตขึ้นมานะครับนี่นะครับอันตรายนะครับ ต้องเช็คให้ดีๆนะครับ อ่าเห็นไหมครับนี่ นึกว่า มิเตอร์เข็มเสียไปแล้วโอ้โชคดีครับที่ไม่เสียนะครับไฟนะครับถ้าหากว่าให้ดูนะครับ ไฟถ้าเกิดว่าจะเช็คนะครับเราต้องไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์เราต้องหมุนไปที่ ย่านของ เอ ซี นะครับ กลิ่นไหม้เลยนะครับไม่รู้ว่าท่านผู้ชมได้กลิ่นหรือเปล่า <laughs> นะครับกลิ่นไหม้เลยลองดูอ่ายังใช้ได้ปกตินะครับ ใช้ได้ปกติ นะครับนี่คืออันตรายนะครับเล่นกับไฟ นะผมปิดก่อนนะครับโอเคนะครับก็ควรระวังเขาไว้นะครับอย่าลืมนะครับเมื่อเราเปลี่ยนปุ๊บเราต้องเราอยากจะเช็คกระแสไฟเราก็ต้อง หมุนตัวนี้นะครับ หมุนมิเตอร์เนี่ยมาที่ไฟสองร้อย ยี่สิบ โวลต์นะครับนี่ในย่านของย่านของ เอ ซี นะครับแต่เมื่อกี้ผมไปที่คูณสิบเลยเป็นย่านของ เอ่อ ดี ซี นะครับไฟก็เลยลุกแพบๆๆเลยนะครับอันนี้คือข้อควรระวังโอเคนะครับนะติดชมกันมาได้นะครับคลิปนี้ก็มีความตั้งใจจะทำให้มันผิดพลาดนะครับนะท่านผู้ชมจะได้รู้ว่าเออถ้าเกิดเราเล่นกับไฟเราอย่าประมาทนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ